ค่ะใน สาม วันนี้นะคะที่ทางด้านของ OR และพันธมิตรจัดงาน Inclusive Growth Day Empower by OR ทุกท่านก็คงจะได้เห็นแล้วนะคะว่ามันเป็นงานที่ powerful มาก เราได้เห็นมาตลอดทั้ง สาม วัน นอกจากสิ่งที่เป็นทางด้านของ Exhibition ข้างนอก ที่จัดให้เห็นถึงทางด้านของกลยุทธ์และพันธกิจหลัก สี่ ด้านของ OR ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Seamless Mobility All Lifestyle Global และ OR Innovation แล้วเรายังแสดงให้เห็นอีกว่าจากสิ่งที่เราเป็นพันธกิจนั้น เรา execute ให้เห็น เราทำให้ออกผลลัพธ์มา ซึ่งก็ขอเรียนว่าเป็นแค่ระยะเริ่มต้น และเรามีตัวอย่างของการที่พาธุรกิจไปยัง Future Energy ไปยังทางด้านของ Global และข้อสำคัญนะคะ เป็นงานที่เปิดโอกาสให้กับธุรกิจทุกประเภท ทุกขนาด ทั้งรายเล็กรายใหญ่ ได้มาเปิด showcase ให้ทราบว่าสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาทำออกมาแล้วมีตัวอย่างอะไรบ้าง มีใครที่จะมาช่วยกัน Synergy หรือ Inclusive ด้วยกัน ในงานตลอด สาม วันที่พบเข้ามานะคะ ก็ต้องเรียกว่าตัวเลขของผู้ที่ลงทะเบียนเข้างาน เกินกว่าเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ถึง สอง เท่า ความสำเร็จครั้งนี้เกิดขึ้นได้ ก็เพราะพันธมิตรทุกภาคส่วน ตั้งแต่ใน สาม วันเราได้ทั้งทางด้านผู้ที่มีทางด้านของประสบการณ์ มีความรู้ความชำนาญในระดับนโยบายของประเทศ หรือในระดับของ corporate แล้วก็มาถึงเมื่อเช้านะคะ ที่ให้ได้เห็นทั้ง corporate ใหญ่ๆ ที่ได้ไปสู่ทางด้าน global แล้ว แล้วก็ทางด้านของ สตาร์ทอัพ ต่างๆ ตลอดจนรุ่นน้องๆที่เราเขาได้ออกมาบอกว่า passion เขาคืออะไร วิสัยทัศน์เขาคืออะไร เป้าหมายเขาคืออะไร ดังนั้นนอกเหนือจากสิ่งที่เราได้ผลลัพธ์แล้วเนี่ย คิดว่าเกิดขึ้นใน สาม วันนี้ พี่แดงเชื่อมั่นว่ามันเป็นสิ่งที่ powerful มากๆ หลายคนที่ขึ้นมาพูด ไม่ว่าจะเป็นคุณคมสัน คุณกระทิง หรือน้องๆรุ่นหนุ่มรุ่นสาว ที่เขาคิดมาจากที่เรียกว่า Passion เขาคือสิ่งที่อยากจะทำให้เกิดความยั่งยืน Sustainable ภายใต้สังคมบริบทโลกนี้ ที่จะช่วยกันทำให้ทุกภาคส่วนดีขึ้น สิ่งแวดล้อมดีขึ้น เพื่อคนรุ่นเขาและคนรุ่นต่อๆมา แล้วก็การที่บอกว่าจะทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างหนึ่ง เราได้ยินแล้วนะคะ เพียงคนเดียวแค่ลำพังของ ซี อี โอ หรือลำพังของเจ้าของธุรกิจไม่สำเร็จหรอกค่ะ มันต้องเป็นความร่วมมือ โมเมนตัมต้องมาจากทีมงานพนักงาน และคนที่อยู่ในบริบททางด้านของทั้ง supply chain ทั้งลูกค้า คู่ค้า ประเทศ พันธมิตร ดังนั้นการที่เราจะเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าเป็น sustainable เราต้องร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภค ประชาชน ตลอดจนกระทั่งธุรกิจ และก็ระดับประเทศ ไม่มีอะไรที่ exclusive แล้วสำเร็จ ทุกวันนี้นะคะ เราทำให้เห็นแล้วว่าการ inclusive คือสิ่งที่จะทำให้โลกนี้ยั่งยืน งานในวันนี้ที่ โอ อาร์ จัดขึ้น สาม วัน ไม่ได้จบแค่เพียงตรงนี้นะคะ เราเรียนเริ่มต้นแล้วว่าพันธมิตรที่เราผูกกันอยู่นี้ หรือพันธมิตรที่จะมาใหม่ เราเปิดโอกาส เราไม่ได้เปิดแค่เพียงรูปแบบ เราถือว่าเนื้อหาสาระสำคัญ คอนเทนต์เป็นสิ่งสำคัญ execution ให้เกิดความยั่งยืน ให้เกิด impact ต่อทุกภาคส่วน ดังนั้นเสร็จจากงานนี้นะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ก็คือทุก daytime ของการทำงาน ทุกท่านที่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมงานนี้ ทั้งดูสาระบันเทิง ดูทั้งคอนเทนต์ สามารถที่จะไปต่อยอดกับ โอ อาร์ ได้อีก ในสถานที่ที่เป็นทั้งทางด้านของ Ownership และก็ Relationship Station ซึ่งเราเกิดขึ้นที่ทางด้านของ Enco B ชั้นสิบ Enco B ชั้นหนึ่งนะคะ ในรั้ว Enco ริมถนนวิภาวดี ณ ตรงนั้นจะมีทีมงานอย่างถาวรของ โอ อาร์ ที่จะบอกเล่ากับท่านว่า แพลตฟอร์มเรามีอะไรบ้าง เรามีทั้งทางด้านของ Physical Platform และก็ Digital Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้เห็นถึงทั้งในประเทศและต่างประเทศ เราสามารถที่จะนำจุดแข็ง นำ passion ที่เรามีมาทำอย่างไรให้มันเกิดการสเกลได้ ทำอย่างไรที่จะผสานแล้วเดินต่อไปข้างหน้ากันได้ และผลที่พวกเราทำร่วมกัน มันจะทำให้เกิด Impact มันจะทำให้เกิด Positive Impact กับทั้งคนไทยในประเทศที่เขาจะมีความแข็งแรงขึ้น แข็งแรงจากคนหนุ่มสาว แข็งแรงจากคนที่มีประสบการณ์ แข็งแรงจากทางด้านธุรกิจทุกภาคส่วน เมื่อคนไทยแข็งแรง สังคมแข็งแรง ทุกบริษัท ทั้งน้องบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพ บริษัทที่เป็น เอส เอ็ม อี หรือชุมชนในต่างจังหวัดทั้งหลาย เกษตรกรก็จะเปลี่ยนมาเป็นภาคเกษตรกรรมที่ไปสู่อุตสาหกรรมได้ เมื่อทุกภาคส่วนแข็งแรง ประเทศไทยแข็งแรง ดังนั้นความสงบสุข การอยู่อย่างชีวิตที่เป็นสุข จะมาสู่ทุกท่าน ท้ายที่สุดของวันนี้ก็ต้องเรียนว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นในงานสามวันนี้ ไม่ใช่เฉพาะรุ่นพี่ๆของชาว โอ อาร์ แต่มันมาจากแรงกาย แรงสมองของน้องๆ โอ อาร์ ตั้งแต่น้องทุกแผนก มีการที่เรียกว่าถามว่างานที่จัดขึ้นในสามวันนี้ ต้องเรียกว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่พี่เข้าปตท.ก็ได้ จนกระทั่งพี่มาอยู่ โอ อาร์ พี่ก็ไม่เคยเห็นงานที่จัดขึ้นใหญ่ได้ขนาดนี้ เป็นการเปิดรับทุกภาคส่วน เป็นการที่แสดงให้เห็นถึงการส่งต่อโอกาส ซึ่งกันและกัน และเสียงที่ได้รับมาจากทางด้านของท่านวิทยากรทั้งหลาย ทั้งในระดับประเทศและระดับบริษัท หรือว่าทางด้านของสตาร์ทอัพ บอกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นขึ้นมาจริงว่า Inclusive มันมี Impact อย่างไร แล้ววิถีของการ Inclusive มันจะอย่างไร ดังนั้นความสำเร็จในครั้งนี้ นอกเหนือจากทีมงาน โอ อาร์ ก็ต้องเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาอย่างบริษัทแบรนดิ และก็วิทยากรทุกท่านที่มาช่วยกรุณาแชร์ในสิ่งที่ท่านได้สะสมมา ท่านได้เผชิญมา สิ่งที่ท่านอาจจะสะสมมาสมมติ หกสิบ ปี อย่างเช่นบริษัทดุสิต หรือว่าอย่างน้องสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายที่เกิดขึ้น มองในมุมของ Sustainable เป็น mindset เป็นวิถีการทำงานที่สามารถจะทำให้เกิด inspire ได้กับทุกคน พี่สังเกตดูว่าเวลาที่มีแขกที่เรารับเชิญมาขึ้นเวที หรือรวมทั้งคน โอ อาร์ ที่ขึ้นมานี้ ทุกคนที่อยู่ในเวทีจะตั้งใจฟัง แล้วก็มีการที่คิดต่อ แล้วก็มีการที่ทำให้เกิดการ remind และจะทบทวนว่าฉันกลับไปอะไรจะทำบ้าง และจะทำอย่างเขาอย่างไร ซึ่งต้องเรียกว่าความสำเร็จครั้งนี้ ขอว่าทุกท่านปรบมือให้จากความแข็งแกร่ง และความเป็นร่วมกันของพวกเราจากห้องประชุมนี้ทั้งหมด ขอบคุณมากค่ะ